อ้าวกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับวันนี้เรามากับคันนะครับไบสัน Blue นะครับหรือเราจะเรียกมันว่าคัน Red Bull ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นตัว All New ปี 2023 ของแท้นะครับเรียกได้ว่ายกเครื่อง S2 ทิ้งไปเลยนะครับจะกลายเป็นไบสัน Blue นะครับนะหลายคนก็เรียกมันว่าตัว Red Bull นะครับเพราะว่ามันเป็นสีดำแดงครับตัวนี้เป็นเจ้ากระทิงแดงนะครับกระทิงแดงพันดุนะครับโคตรสวยผมบอกได้เลยว่า คันนี้เนี่ยสวยที่สุดนะครับภายในปี 2023 ที่ผมจับคันมานะครับคันนี้สวยที่สุดเป็นการออกแบบที่ลงตัวมากนะครับดีไซน์ผมบอกได้เลยว่าคัน Japan แพงๆเนี่ยต้องมีร้องไห้กันไปเลยนะครับนะและราคาชื่อไบสันเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าราคาเนี่ยจับต้องได้สบายกระเป๋าคุณภาพนี่ครับแก้วแน่นอนแล้วตอนนี้มันมาพร้อมกับดีไซน์ตัวใหม่ครับ ท้ายทรง pin bowling นะครับตรงนี้เป็นลาย Kevlar สวยมากเหมือนแบบรถแต่งอ่ะเหมือนรถแต่งเต็มอ่ะครับ receipt ตัวแต่งโคตรสวยผมชอบ receipt มากนะครับผมชอบ receipt มากแล้วก็การเก็บงานเนี่ยดีมากนะครับใครที่เคยใช้ S2 ผมบอกได้เลยว่าลืมมันไปเลยนะครับลืมมันไปเลยนะครับแล้วจัดตัว Red Bull ตัวนี้ไปเลยนะครับกับเจ้าไบสัน Blue ตัวนี้นะครับ All New ปี 2023 ของแท้นี่สิเขาเรียกว่าการยกเครื่องใหม่ของจริงนะครับสวยมากเอาเรามาไล่ดูตั้งแต่ท้ายกันเลยนะครับนี่มีโลโก้ไบสัน Blue ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะผมเรียกมันว่าเจ้ากระทิงแดงแล้วกันนะครับนะตรงชื่อเลยนะครับเจ้ากระทิงแดงนะครับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นลาย Kevlar ครับเก็บงานมาสวย receipt แต่งนะครับดีไซน์ Japan ครับมาพร้อมกับแหวนแต่งสีดำแดงไล่ขึ้นมาเลยนะครับการเก็บได้เก็บงานไม่มีปูดไม่มีอะไรแล้วนะครับถือว่าเก็บงานมาดีมากเนียนกิ๊บนะครับไกด์ซิกทรง K นะครับรองรับสาย PE แล้วก็สาย N ใส่หัวท็อปอย่างดีให้ครับมาถึงใช้งานได้ทันทีไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับคัน ถามว่าเบาหวิวเลยไหมพี่ก็กลางๆนะครับผมจะไม่บอกว่ามันเบาหวิวนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าเบานะครับก็ตามราคาครับสมราคาเรียกว่าสมราคาแล้วกันนะครับมีเข้ามา2เวทนะครับ นะมีเข้ามา2เวทนะครับ87กับ10 20นะครับมีทั้งท่อนเดียวและ2ท่อนแต่ที่ผมเอามาถ่ายตอนนี้จะเป็นคัน2ท่อนนะครับ ส่วนคันท่อนเดียวก็ไม่ต้องถามผมนะพี่คันท่อนเดียวเป็นยังไงก็แบบนี้แหละครับแต่เป็นท่อนเดียวนะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะมีเวท87ครับกับ10 20นะใครที่เป็นสายตีกบยางนะครับเดินหนอนเท็กซัสหรือว่าใครที่แบบซื้อคันแรกไม่รู้จะซื้อเวทไหนแนะนำให้ซื้อ87ไปก่อนนะครับจะครอบคลุมการใช้งานส่วนใครที่ไปออกงานหมายลกครับ หรือว่าเตรียมคันแบบงัดไอโดโหดๆเอาไว้ช่วงหน้าฝนนะครับเดี๋ยวมันจะหน้าฝนแล้วนะครับไอโดเริ่มโหดแล้วช่วงนี้นะครับหรือว่าใครมีหมายจะไปงัดเก๋านะครับไอสากนะครับต้องการเล่นของใหญ่จัดเวท10 20ได้เลยนะครับดีไซน์โคตรสวยอ่ะ ผมบอกได้เลยนะ ตัวเนี้ย สมมุติว่าถ้าไปแปะยี่ห้อญี่ปุ่นหน่อยนะครับ แปะยี่ห้อญี่ปุ่นเนี่ยยังไงราคาต้องมีหลัก 3,000 ขึ้นแน่นอน ผมรับประกันเลยแปะยี่ห้อญี่ปุ่นยังไงราคา 3,000 ขึ้นแน่นอน แต่ว่าไบสันครับ คนไทยออกแบบมาเพื่อคนไทยนะครับ เรียกว่าจัดหนักจัดเต็ม full option ให้เลย ราคา 790 บาท 790 บาทเท่านั้นน่ะทุกคนดูดิ ไม่ซื้อไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ ผมยังจะจิกเอาไว้ใช้สักคันหนึ่งเลยนะ ผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์คนไทยที่ทำออกมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยไม่แพ้แบรนด์ญี่ปุ่นเลยนะครับ ไม่แพ้แบรนด์ญี่ปุ่นดัง ๆ เลยนะครับ 790 บาททำไปได้ยังไง อ้าวด่วนๆนะครับ ผมมีเข้ามาแค่ 20 คันเท่านั้นนะครับก็เข้ามาขนาดละลังนั่นแหละนะครับ ขนาดละ 20 คัน ใครช้าหมดอดนะครับ ราคาแค่ 790 บาทนะครับ คัน 2 ท่อนบวกค่าส่ง 100 บาททั่วประเทศไทยนะครับ ส่วนคันท่อนเดียวนะครับ บวกค่าส่ง 200 นะครับ เพราะว่าใส่ท่อส่งนะครับ จัดด่วนๆครับ หรือจะจัด 2 เวทเลยก็ได้นะครับ เสียค่าส่งทีเดียว ผมบอกได้เลยว่าใครไม่เอาตัวเนี้ย ผมก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าโคตรสวย ใช้คำว่าโคตรสวยเปลืองมากนะครับสำหรับเจ้าคันตัวนี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะจัด เป็นชุดนะครับให้นะครับ เพราะว่าแฟนคลับเยอะมาก แฟนคลับเยอะมากตัวนี้ โอเค ทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ ช้าหมดอดนะครับผม 790 เท่านั้นน่ะโคตรถูก